เรื่องที่เจ้าของร้านค้าส่วนใหญ่มักจะผิดพลาดนะครับเรื่องที่หนึ่งเลยนะครับเจอเยอะที่สุดก็คือการไม่แยกเงิน
อืมๆ อืม ครับ อา อ๋อ
การไม่แยกเงินระหว่างเงินส่วนตัวของเรากับเงินของกิจการ
ครับ ครับ
นะวิธีดูยังไงเจ้าของร้านค้าส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้เงินที่ค้าขายได้หยิบมากินใช้ในชีวิตประจำวันเลยแล้วหลาย
อืมๆ
ๆ ครั้งเนี่ยเราก็กินเยอะกินมากแล้วก็ไปเกินกินทุนไปก็มี
อืมๆ ติดลบเสียงั้น
บางทีขายดีปุ๊บเดือนถัดไปจะเอาเงินไปหมุนเวียนเงินหายไปไหนสงสัยตัวเอง
ไป ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น
เออ
ตัวชี้วัดว่าเรามีการแยกบัญชีหรือเปล่าก็คือเราตั้งเงินเดือนให้กับเราไหม
อืม อ
ให้ตัวเองไหมืเจ้าของกิจการต้องตั้งเงินเดือนให้ตัวเองนะครับ
ม ครับ
เดือนหนึ่งเราอาจจะขายได้แสน200,000ไม่รู้แหละ
อืม
เราต้องตั้งว่าเงินเดือนของเราเองเท่าไหร่ 30,000 40,000 50,000 ไม่รู้
ครับ อืม
แล้วเราก็กินใช้ใน 30,000 40,000 50,000 ตรงนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนที่เหลือของที่เป็นกำไรเนี่ยเราจะปันผลในอนาคตก็ได้หรือเอามาหมุนเวียนกิจการก็ได้
อืม ครับ ครับ
ถ้าไม่แยกออกจากกันเนี่ยมักจะพังฮะ
อืม อืม
มักจะพังในที่สุดนะครับอันที่สองที่สำคัญมากก็คือเมื่อกี้เราเล่าถึงเรื่องของต้นทุนต่างๆไปแล้วทีนี้เราค้าขายของอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อืมๆ ครับ
เรารู้วันหนึ่งขายอะไรได้บ้างยอดขายเท่าไหร่
อืมๆ ครับ
เรารู้ต้นทุน
อืม
นะการทำบัญชีก็จะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทำบัญชีเราจะรู้ว่ากำไรจริงๆเท่าไหร่ ตัดเป็นเงินเดือนได้เท่าไหร่เอาไปใช้เพิ่มเติมได้เท่าไหร่เอาไปหมุนเวียนได้เท่าไหร่และที่สำคัญที่สุดการรู้กำไรชัดเจนก็จะมีผลต่อเรื่องของการคิดคำนวณภาษีด้วย
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าหลายๆ ครั้งร้านค้าเนี่ย
อืม
ขายดีขายเพลินนะแล้วก็ลืมไปว่าเอ๊ะรายได้ของเราส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะเอ๊ะ
อืม อืม
กำไรของเราส่วนหนึ่งจะต้องมาคิดคำนวณเป็นภาษีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมีปัญหาแล้วก็เจอกันได้บ่อยนะครับ3ก็คือการควบคุมการจัดซื้อนะความหมายคืออะไรความหมายคือคนที่ทำร้านค้าเนี่ยต้องคอยหมั่นดูว่าสินค้าอะไรที่มันขายดีหมุนเวียนเร็ว
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับสินค้าอะไรที่หมุนเวียนช้า
อืม
อะไรที่หมุนเวียนช้าก็ต้องชะลอการซื้อหรืออย่าซื้อเข้ามาเก็บไว้เยอะเกินไปแต่มันก็มีเหมือนกันที่เวลาเราสั่งซื้อเนี่ยเขาไม่ขายเป็นชิ้น2ชิ้น
ครับ อืม ครับ
ต้องซื้อที100ชิ้น
เอาเป็นแพ็กเป็นชุดเลยอืม
ทีนี้คนค้าขายก็จะกลัวว่าเดี๋ยวเราไม่มีของ
อ๋อ
ก็จะกลัวว่าลูกค้ามาแล้วผิดหวังอันนี้ต้องบริหารตรงนี้ให้ดี
ไม่มีของอืม
และสุดท้ายก็คือเรื่องของสต็อกครับนะต้องดูดีๆว่าสต็อกตรงไหนที่มันค้างนะขายไม่ได้นานๆก็ต้องเอาออกมาลดราคาปล่อยออกไปอย่าให้เงินมันจม
ครับ อืม ครับ